วันนี้มาเที่ยวร่มบ่อสร้างเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวทะเลหมอกกันดีกว่านะแตง
จะเห็นเหรอเตยพายุจะมาแล้วนะ
แต่เตยว่าปลายฝนต้นหนาวแบบนี้เนี่ยพายุไม่น่าแรงนะแตงเดี๋ยวก็สลายตัวแล้วเชื่อสิ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับลมฟ้าพยากรณ์กับพวกเราสองคนแตงค่ะ
และเตยค่ะ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้บ้านเราต้องเตรียมรับมือกับฝนที่จะเพิ่มขึ้นนะคะจากอิทธิพลของพายุคาแมกีนั่นเองค่ะ
ค่ะถ้าดูจากภาพดาวเทียมนะคะก็จะเห็นว่าไต้ฝุ่นคาเมกีเนี่ยลูกใหญ่ทีเดียวค่ะโดยหลังจากเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ไปเมื่อวานนี้นะคะก็ทำให้หลายพื้นที่เกิดฝนตกหนักและมีน้ำท่วมค่ะซึ่งขณะนี้นะคะพายุก็อยู่บริเวณทะเลจีนใต้กำลังมุ่งหน้าไปทางอ่าวตังเกียและเกาะไหหลำของประเทศจีนค่ะโดยคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งทางตอนเหนือของเวียดนามในช่วงค่ำของวันพรุ่งนี้นะคะจากนั้นก็จะเคลื่อนผ่านเข้ามาทางลาวและเมียนมาเรียกว่าเคลื่อนผ่านทางตอนเหนือของบ้านเราเลยแหละค่ะ
ค่ะและช่วงนี้นะคะความกดอากาศสูงหรืออากาศเย็นก็เริ่มแผ่เข้ามาแล้วค่ะเมื่อพายุเคลื่อนตัวเข้ามาปะทะนะคะก็จะส่งผลทำให้พายุนั้นอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วโดยในช่วงวันที่ 16-18 กันยายนนี้นะคะบ้านเราก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะและจะตกหนักบริเวณภาคเหนือกับภาคอีสานนะคะเพราะว่าได้รับอิทธิพลจากขอบของพายุนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะแตงพายุเนี่ยก็ยังดึงให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เข้ามาหล่อเลี้ยงตัวมันเองด้วยค่ะทำให้ลมแรงขึ้นแล้วก็จะทำให้ทั่วทุกภาคมีฝนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันและภาคตะวันออกรวมไปถึงคลื่นลมฝั่งทะเลอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันเนี่ยก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะโดยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ 25 จังหวัดนะเตยก็อยู่ในภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะไล่มาตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่แพร่อุตรดิตถ์เลยหนองคายหนองบัวลำพูสกลนครนครพนมภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีตราดส่วนภาคใต้นะคะก็คือบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังรวมไปถึงคลื่นลมทางฝั่งอันดามันช่วงนี้นะคะก็จะมีกำลังแรงขึ้นคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรเพราะฉะนั้นชาวเรือก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะและเรือเล็กต้องงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ด้วยค่ะส่วนอากาศในวันพรุ่งนี้นะคะบ้านเราจะมีฝนประมาณ60% ถึง 80%ของพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางค่ะมีฝนอยู่ในเกณฑ์กระจายนะคะ40% ถึง 60% ส่วนทางด้านภาคตะวันออกค่ะมีฝนเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเยอะเลยนะคะตกอยู่ที่80%ของพื้นที่ค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนอยู่ที่60%ส่วนฝั่งอันดามันฝนเยอะนะคะอยู่ที่80%ของพื้นที่ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อวานเล็กน้อยตกอยู่ที่70%ของพื้นที่ค่ะ ถ้าดูแล้วเนี่ยอย่างนั้นพรุ่งนี้เราก็รีบไปเที่ยวทะเลหมอกกันดีกว่านะแตง ว่าแต่พายุคามากีเนี่ยแปลว่าอะไรนะ
อ๋อคามากีเนี่ยเป็นภาษาเกาหลีนะเตยแปลว่านกนางนวลไงล่ะ
อ๋อ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับลมฟ้าพยากรณ์คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด
อย่าลืมมาตรวจสอบกับแฝดลมฟ้าพยากรณ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แหมร่มที่นี่เขาก็ทำสวยดีนะเตยซื้อกลับบ้านสักคันสองคันดีไหม